สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger ink world นะครับ จะมาสอนวิธีการถ่ายเอกสารนะครับของเครื่อง Brother นะครับรุ่นที่เป็น A3 นะครับ MFC J3540DW หรือ J3940 นะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้พิเศษยังไงนะครับ พิเศษก็คือมันสามารถที่จะถ่ายเอกสาร A3 ได้ใช่ไหมฮะ พื้นที่ในการถ่ายเอกสารมันจะได้ถึง A3 นะครับ ปกติแล้วถ้ารุ่นเล็กกว่านี้มันจะมีได้แค่ A4 ตัวนี้มันปริ้น A3 แล้วมันถ่ายเอกสาร A3 ได้ อันนี้คือเอกสาร A3 นะครับ และปริ้น A3 ได้ ถ่าย A3 ได้ แต่มีแค่ถาดเดียวนะครับ วิธีการถ่ายนะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำการถ่ายแบบย่อหรือแบบขยายนะครับ ก่อนที่เราจะถ่ายนะครับ ให้เราไปตั้งค่าก่อนนะครับ สมมุติว่าเราจะถ่าย นะครับ เอกสารย่อขยายแล้วก็เข้าไปในโหมด Copy ครับ เปิดเครื่องขึ้นมาให้อยู่ในหน้าปกติแบบนี้นะครับ พร้อมใช้งานคือไม่มี Error ไม่ติดอะไรนะครับ กดเข้าไปในโหมดของ Copy นะครับก็จะเห็นหน้าของตัว Copy เป็นแบบนี้นะครับ ตัว Copy แบบนี้ก็คือ อันนี้ปุ่ม Copy ขาวดำโมโนนะครับ Copy สีเป็น Color นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น จำนวนนะครับ เราต้องการกี่อันใส่เข้าไป หรือกดแป้นนี้ก็ได้นะครับเนี่ย กดแป้นนี้ให้มีตัวเลขขึ้นมา ถ้าต้องการออกนะครับ ก็ให้กดถอยกลับหรือกดตัวนี้ออกครับอย่างเงี้ย ถอยกลับ ตัวนี้ครับ หรือกด ออกก็ได้นะครับ กดออก กด cancel ครับ นี่ครับ cancel นะฮะ อันนี้คือจำนวน copy นะครับ ส่วน ตรงนี้คือ กระดาษขนาดกระดาษต้นฉบับเห็นไหมครับ document size ตรงนี้คือขนาดของกระดาษต้นฉบับ ซึ่งเราจะ ตั้งค่าตามกระดาษของเราต่อไปนี้จะยกตัวอย่างการแบบ การตั้งค่าแบบ นี้นะครับ สมมุติว่าเราจะ คือแบบต้องการ ขยายก่อนแล้วกันอันนี้ใส่กระดาษ A4 เข้าไปนะต้นฉบับนะครับใส่ A4 ต้องการขยายให้เป็น A3 สมมุตินะครับนี่ ใส่เข้าไป A4 ครับปกตินะฮะ เสร็จแล้วนะครับ กระดาษต้นฉบับเราเป็น A4 ข้างบนนี้ให้ตั้งต้นฉบับนะครับ ให้ถูกนะครับ ตั้งให้เป็น A4 นะครับ A4 ก็คือกระดาษที่เราใช้อยู่ตรงนี้ A4 นะครับ ส่วน Actual Size ตรงนี้ก็คือให้ตั้งเป็น การขยายนะครับก็คือ enlarge ตรงนี้นะครับ ขยายเท่าไหร่นะครับ ให้ดูตามเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ 10คูณ15 เป็น A4 10คูณ15 เป็น letter A4 เป็น A3 เราจะเอาตัวนี้นะครับ A4 เป็น A3 กดเข้าไปครับเห็นไหมฮะ paper size ขาออกนะครับเป็นอะไรนะครับ อันนี้ต้องตั้งด้วยนะครับ สมมุติว่าเราต้องการ ต้นฉบับ A4 แล้วต้องการขยายเป็น A3 เราก็ใส่ A3 เข้าไป เห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะได้การตั้งค่าแล้วก็คือ Copy ต้นฉบับ A4 นะครับ ขยายให้เป็น A4 เป็น A3 แล้วก็ กระดาษที่เราใส่ซอสเนี่ยก็เป็น A3 นะครับอันนี้เราจะมาลองดู อันนี้เราเปลี่ยนกระดาษนะครับ ข้างล่างเปลี่ยนให้เป็น A3 นะครับ อันนี้เราเป็น A4 อยู่เราเปลี่ยนเป็น A3 อันนี้วิธีการทำกระดาษ A3 เนื่องจากว่าตัวนี้มันมีถาดเดียวนะครับ เราต้องกดปุ่มขยายคือกดปุ่มนี้ นะครับ แล้วก็ถอดนะฮะ เสร็จแล้วก็ดึงตัวล็อกนี้ออกให้มันถึง A3 A3 คือล็อกนี้ เห็นไหมฮะให้ขนาดกระดาษมันคือ ขยาย นะครับ ถ้าเรากลับเป็น A4 เราก็ ดันถาดเข้าไปนะครับใส่กระดาษ A3 ครับ A3 ใส่เข้าไป แบบนี้ครับให้ได้พอดี ใส่เข้าไปในถาดเหมือนเดิม นี้ ใส่เข้าไปให้ถึงล็อกนะครับ ให้ดังตึกนะ เสร็จแล้วก็กดได้เลยครับ ตัวนี้คือ paper type นะครับ Tray setting นะครับ paper size นะครับ เป็น A4 อยู่นะครับ เราก็ตั้งให้เป็น A3 นะครับ แล้วก็ paper type เป็นธรรมดา โอเคแล้วก็กด save นะครับอันนี้ได้แล้ว ก็อยู่ที่ว่าเราจะ copy ดำหรือ color นะครับ ก็ copy ขาวดำก็กด mono ครับ ทีนี้เครื่องก็จะทำการสแกน แล้วก็พิมพ์กระดาษออกมา เห็นไหม เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าเมื่อสักครู่นะครับ เรา ถ่ายเอกสาร A4 นะครับ ภาพที่ออกมาจะเป็นกระดาษ A3 นะครับนี่ครับ คือการขยายตามขนาดที่เราต้องการ เนี่ยเห็นไหม A4 copy เป็น A3 นี่คือการขยายนะครับ ส่วนการลดขนาดก็ทำเหมือนกันนะครับ การลดขนาดนะ ต่อไปเราจะลดขนาดจาก A3 เป็น A4 ลองดูนะครับ เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนกระดาษก่อนนะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนกระดาษก่อน เปลี่ยนให้เป็น A4 เอา A3 ออกนะครับ เราก็ลดขนาดกระดาษลง โดยการกดตัวล็อกเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนให้สุด นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนตัวล็อกกระดาษให้ไปตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เห็นไหม A4 ก็ใส่ A4 นะครับ ใส่กระดาษ A4 เข้าไปนะครับปกติ เวลาใส่แนวนี้นะครับ นี่ฮะ ใส่กระดาษครับ อันนี้คือต้องการ ลดขนาดจาก A3 เป็นกระดาษ A4 นะครับ เราก็ใส่ต้นฉบับ A3 นะสมมตินี้ต้นฉบับ A3 แล้วก็เปิดคว่ำลงไป ใส่เหมือนเดิมนะครับชิดลูกศรข้างบนนะครับได้ A3 เนี่ย โอเคอันนี้ปิดลง ไปตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับเมื่อสักครู่นี้เราตั้งค่าจาก A4 เป็น A3 คราวนี้เราต้องค่ากลับนะครับเป็น A3 จาก A3 เป็น A4 ตั้งค่ากลับครับไปที่ Paper Size นะครับอันนี้เราก็ตั้งเป็น A3 นะ แล้วก็ตรงนี้เมื่อสักครู่เราเป็น เพิ่มขนาดตรงนี้เราต้องไป reduce นะครับลดขนาดลงกดไปที่ reduce แล้วก็เลือกครับตามที่เราต้องการนะครับเนี่ย อันนี้ เนี่ย A3 เป็น A4 มันอยู่ฟังก์ชันนี้เห็นไหมครับ A3 เป็น A4 แล้วกดเลือกนะ ได้ละจาก A3 เป็น A4 Paper Size ตรงนี้ก็คือซอสที่เราใส่เข้าไปเราต้องการให้เป็น A4 แล้วก็ตั้ง A4 เห็นไหมได้ละ ซอส A3 นะฮะต้นฉบับ A3 ลดขนาด A3 เป็น A4 นะครับตัวกระดาษที่เราใส่เป็น A4 นะครับกดครับต้องการ mono กด mono ต้องการ color กด color เหมือนเดิมนะครับ ขณะเดียวกันถ้าเป็นกระดาษขนาดอื่นอย่างเช่นโฉนดที่ดินนะครับหรือกระดาษที่ไซส์ไม่ใช่ตามนี้นะครับมันสามารถที่จะ ตั้งค่าได้เห็นไหมฮะอันนี้ลดจาก A3 เป็น A4 นะตั้งค่าย่อขยายนะครับต้องตั้งค่าก่อนนะครับ ตั้งค่าจากใหญ่มาหาเล็ก ต้นฉบับเป็น A3 นะครับ นี่ฮะลดขนาดเป็น A4 เห็นไหมฮะ ได้ ถ้าเกิดเราต้องการขนาดตามที่เราต้องการนะครับตั้งยังไงนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ กระดาษเนี่ยเราตั้งให้ตามที่เราต้องการ นี่ครับกระดาษมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นี่ครับ ลองเลือก นะครับเนี่ย นี่ครับ ตามนี้ นะครับ ต้นฉบับที่เราเลือกนะครับสมมุติเราเลือก กระดาษยาว ลีดเกอร์ ต้องการลดไซส์ตรงนี้สามารถตั้งได้นะครับ ถ้าเราไม่มีไซส์ตามนี้เราก็ไป custom เอานะครับคือตั้งเอาต้องการลดเท่าไหร่ ต้องการลดจาก leader เป็น A4 นะครับก็ใส่จำนวนเข้าไปแล้วลองดูครับก็ใส่เข้าไปตามที่เราต้องการก็ได้ครับ สมมุติลด มันต้องน้อยกว่า 100 100 คือ actual นะครับ ก็คือเท่าขนาดจริง ถ้าเพิ่มก็คือ 100 ขึ้นไปเป็น 110 120 130 อันนี้คือเพิ่ม ถ้าลดก็คือน้อยกว่า 100 นะครับอาจจะประมาณสัก 80 ดูก่อนนะครับ ลองดูนะครับ ลดไซส์ 80กดโอเคฮะลดไซส์ 80 ถ้ายังไม่ได้ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ใส่ตัวเลขได้เลยนะครับ เพิ่มลดตามที่เราต้องการ ส่วนไซส์ก็คือ A4 เราต้องการลดจาก leader มาเป็น A4 นะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ อย่างเช่นโฉนดเนี่ย น่าจะต้องลอง leader ลองดูนะครับ ลองเป็น leader ลด 80 กระดาษที่ใส่เป็น A4 ถ้าเราต้องการลดจาก ขนาดกระดาษใหญ่มาหาเล็กนะครับ ก็ลอง Copy ดู ถ้าขนาดมันไม่ได้ตามที่เราต้องการ เราก็สามารถที่จะมาปรับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เองได้ แล้วก็จำเปอร์เซ็นต์ที่เราตั้งค่าไว้กับกระดาษที่เราต้องการนะครับ แค่นั้นในการย่อขยาย นะครับ ลองทำดูครับ